ด้วยเหตุที่ผมเป็นคนฟังเพลงเยอะชอบฟังเพลง มันก็เลยมีประโยชน์ในเรื่องการ improvise
ครับ
ตรงที่ว่า เวลาได้ยินเสียงคอร์ดปั๊บในหัวผมมันก็ จะมีทำนองที่ผมได้ยินอยู่
อืม
อันเนื่องมาอาจจากจะเคยฟัง Thrill Is Gone ของ BB King มาก่อน อาจจะเคยฟังคนโน้นคนนี้มาก่อนอย่างเงี้ย ก็ปล่อยให้มันอยู่ในหัวแล้วก็ จะพยายามทำให้ได้ว่าในหัวเรามีเสียงอะไรอยู่ก็เอาเสียงนั้นออกมา ซึ่งก็หลายครั้งบางทีออกมาแล้วมันดันผิด
อืม ครับ
ออกมาแล้วมันก็ไม่ตรงคอร์ด ก็มีเพื่อนแนะนำมาคนหนึ่งเขาอยู่วงคาไลโดสโคปชื่อหมูเขาบอกว่าถ้าเองเล่นผิดนะเล่นซ้ำผิดๆบ่อยๆตรงนั้นแหละซ้ำอยู่เรื่อยเขาจะนึกว่าเทคนิคเทคนิค
อืมโอเคโอ้โหนี่บอกเคล็ดลับด้วยนะเนี่ย
ไอ้หมูมันบอกงี้นะบอกเฮ้ยซันมึงเล่นผิดนะอย่าตกใจแล้วซ้ำไปซ้ำที่เดิมเลยจะดูโอ้โหไอ้ tension
<laughs> ตั้งใจ
คือมันไม่มีเทคนิคอะไรหรอกครับเรื่อง improvise เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของประสบการณ์ มันเป็นเรื่องของความรู้สึก มันเป็นเรื่องของการถ่ายทอด ถ้าเล่นคนเดียวก็จะมีอิสระเต็มที่ แต่ถ้าเล่นเป็นวงเต็ม band เงี้ยผมก็จะต้องคอยแอบฟังว่าแจ็คเขาเล่นแบบนี้นะ เราก็เล่นแบบเขาไม่ได้ไปเล่นแบบเขาเดี๋ยวมันก็ซ้ำกัน แล้วก็สู้เขาไม่ได้ด้วย ไม่ได้หมายความเราจะมาสู้กันบนเวทีนะครับ แต่เราต้องการให้คนฟังได้อรรถรสที่แตกต่างกัน เหมือนคุณกินอาหารสักจานหนึ่งแล้วรสชาติมันเหมือนกินยำใหญ่เนี่ยยำใหญ่มันควรจะมีเผ็ดแบบแจ็ค มีแบบ มันแบบโอ้ของผมก็อาจจะแบบว่า จืดๆหน่อยนึง จะได้ไม่เป็นเบาหวาน นะฮะอาจารย์คือก็พยายามให้มีความหลากหลายในรสชาติ แจ็คเล่นเร็วแล้วโอเล่นเทคนิคเยอะแล้วอาจารย์ปราชญ์ออก jazz หน่อย ผมก็แบบช้าๆโน้ตเดียว แล้วก็ทำเก๊กนานๆแบบแค่แบบ แล้วอาจจะแถมหน่อยแบบโชว์ว่าเฮ้ยเล่นได้เว้ย
ผมเป็นคนคิดเยอะครับอาจารย์
ครับ
<laughs> แต่ว่าจริงๆเพลงนี้มันก็คืออย่างที่บอกอย่างที่อาจารย์กับพี่มาโนชบอกก็คือเป็นเพลง minor blues แบบว่าเศร้าๆหน่อย ก็จะพยายาม สั่งระงับใจตัวเองอย่าให้เล่นเยอะมาก
อืม
<laughs> อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
หลักๆก็คืออยู่ใน B minor pentatonic อย่างที่อาจารย์บอกครับ
ครับ
ครับก็คือผมว่ามันเหมือนก็อย่างที่ อาจารย์กับพี่มาโนชบอกก็คือมันเป็นสิ่งที่เราเล่นมาก่อนหน้านี้ครับ
อือฮึ
คือมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะมาเล่นสิ่งแปลกใหม่ได้เลยผมว่า มันสะสมมาเรื่อยๆครับ
อืม
ครับ
ครับประสบการณ์
ประมาณนี้ครับใช่ครับ
อือฮึ ครับ
ผมก็คิดตั้งนานนะครับว่าไอ้ Thrill is Gone มันคืออะไรต้องมานั่งตีความหมายกัน ผมพยายาม เข้าไปถึงไอ้คนแต่งนะครับว่าเขา background เขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
อืม
BB King ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมว่าส่วนหนึ่งเขาก็คงจะปลอบคนที่กลัวหรือประมาหลายหลายอย่างในหลายกรณีหลายเหตุการณ์แต่ตัวเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ เขียนเพลงเพื่อปลอบโลมตัวเอง
อืม
นะครับ อย่างเช่นเวลา B minor ผมเล่นใช่ไหม root มันอยู่ที่ยังไงก็ B minor blues ใช่ไหมแต่ผมเอาตัวที่3ผมอยากว่าถ้าเกิดเราก้าวขาซ้าย ไปที่อื่นบ้างมันน่ากลัวไหมผมก็เอา ตัวที่3เป็นโทนิก
อืม
แล้วก็3ของโทนิก ก็ย้ายตำแหน่งอื่นอย่างเงี้ยจะเล่น แล้วก็กลับมา ก็รู้สึกว่าเฮ้ยก้าวไป ไม่เห็นน่ากลัวเลย
อืม
ก็เล่นผิดได้
อืม
นะครับแต่ว่า มีฟอร์มหน่อยมีฟอร์มหน่อย
ครับ
คืออยู่ในแค่3เสียงครึ่ง ลดไป ไปอีก อะไรเงี้ยครับก็ก้าวแล้วกลับมาใหม่ครับ
อืม อืมสาม semitone ใช่ไหมพี่
ครับครับ
อืมครับก็เป็นวิธีการของพี่โอนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมสรุปนะครับคำถามว่ายังไง improvise ก็คือ เก็บสะสมนะครับ
ผมว่ามัน ดนตรีมันไม่ใช่อยู่แค่โทนหรือโน้ตนะครับมันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจเจตนาสมมติเราเล่นเพลงของคนอื่นเนี่ย meaning นะครับ meaning ในของเพลงเนี่ย ผมว่าถ้าเราเข้าใจ ผมว่าเราสามารถที่จะถ่ายทอดได้ ถ้าเราไปไม่ถึงแสดงว่าเทคนิคเราก็ยังไปไม่ถึงเทคนิคก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้จินตนาการของเรามันไปถึงได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมด นะครับ การเล่นดนตรี ผมว่ามันเป็นรสนิยมส่วนหนึ่งนะครับคนฟังชอบก็มีไม่ชอบก็มี แต่หัวใจของมันก็คือ ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เราเข้าใจแล้วถ่ายทอดออกไปแล้วคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไร คนชอบก็จะดีนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่ ไม่เห็นต้องคิดมากมายนะครับผมเชื่ออย่างนั้นครับ
ครับพี่
ขอบคุณครับ ก็เป็นเพลงที่ใช้ ในการประกวด Guitar Idol ที่ได้รางวัลชนะกลับมาครับ
ครับ อือฮึ
ก็คือในช่วงที่ตัดสินใจจะประกวด Guitar Idol นี้ก็คือ หยุดเล่นทุกอย่างเลยครับ เล่น backup เล่นกลางคืน
อืม
หยุด สอนก็แทบจะหยุดด้วย ก็คือเหมือนแบบอยากจะเก็บตัวเพื่อจะมาลุยกับงานนี้เต็มๆครับ
อืม
เพลงนี้ก็ใช้เวลาแต่งอยู่ประมาณ 6 เดือนครับอาจารย์
อือฮึ
ครับ
สังเกตเพลงเนี่ย rhythm จะไม่ยาก
ครับ
นะครับก็เน้นที่ harmony
ใช่ครับ
คุยเรื่องนี้หนะครับ
ก็คือตัวผมจะเป็นคนชอบเล่นอะไรที่เป็นแบบ เป็นเมโลดี้อยู่แล้วครับ
ครับ
คือหลักๆก็คือ อยากให้เพลงมันเหมือนแบบมีเมโลดี้ที่แบบคนฟังเข้าใจง่ายๆในช่วงแรกๆ แต่ว่าในส่วนของเทคนิคของแบบสไตล์
อือฮึ
Guitar Hero ก็จะมีในตอนท้ายๆที่ใส่เยอะๆหน่อยครับ
อืม
ครับ ส่วนเรื่องของคอร์ดที่ผมใช้นะครับ
ครับ
จริงๆมันก็เป็นคอร์ดแทบจะเรียกว่าเป็นเพลงป๊อปก็ได้ครับ
อือฮึ
คอร์ดอยู่ในคีย์ B minor อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ แต่ตัวผมเป็นคนชอบเล่น
อันนี้มันมนต์เพลงคาราบาวนะครับ
ประมาณนั้นคล้ายๆกันครับอาจารย์ ถ้าเปลี่ยนเป็น A minor นี่ใช่เลยครับ แต่ว่ามันก็จะมี อย่างเช่นคอร์ด ปกติคีย์ B minor นี่คอร์ด A มันจะเป็น A major ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ผมจะเล่นเป็น A minor ครับ ก็คือเหมือน
อืม
ยืมมาจาก B mixolydian อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยD mixolydian ครับ
อืม ยืมโหมดมา
คือ B minor มันก็คือคีย์ D major อันนี้คือในส่วนของทฤษฎีนะครับ
อืม ครับครับ
แต่ว่าจริงๆเวลาที่จะแต่งเพลงผมจะไม่ค่อยคิดทฤษฎีมากครับ อย่างเพลงนี้จริงๆเริ่มต้นมาจากการเล่น guitar โปร่ง strum คอร์ด
อยากจะถามว่าอยากให้อาจารย์แนะนำว่าอาจารย์มีวิธีที่จะ สร้างความชัดเจนเวลาเราเล่นนะครับผม ตอนนี้นี่ก็เป็นปัญหามากสำหรับนัก guitar หน้าใหม่ว่าเล่นยังไงให้มันออกมาชัดอะครับผมอาจารย์
เล่นแล้วไม่ค่อยเคลียร์ใช่ไหมครับ
ครับผมใช่
ผมว่ามันก็คือเรื่องของการฟังก่อนอันดับแรกเลยครับ คือ วิธีง่ายที่สุดเลยก็คือเราอาจจะเล่นอยู่บ้านเนี่ยแหละแล้วก็ อัดเสียงไว้ หรือถ้าสมัยนี้ก็คือถ่ายวิดีโอไว้เลย ก็คือเหมือนแบบ ถ่ายวิดีโอดูตัวเองเล่นไว้ครับแล้วก็ลองฟังเสียงที่เราเล่นดู มันต้องค่อยๆฟังครับแล้วก็ลองเปรียบเทียบกับคนอื่นก็ได้ ว่าเฮ้ยสมัย sound เขาชัดบางทีชัดอาจจะเป็นเรื่องของการปรับเสียงด้วยครับ คืออย่างโทนของผมอาจจะแบบเรียกว่าแบบ จะติดแหลมนิดๆก็คือให้มันพุ่งไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องของ sound คือเราชอบ sound แบบนี้ด้วยมันออกจะร็อกๆหน่อยคือต้องพุ่งๆหน่อยเวลาแบบ รันสายอะไรมันจะได้แบบได้ feel หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องเทคนิคการเล่นก็คือ ผมว่าถ้าจะเล่นให้ชัดก็คือฝึกช้าๆครับ แล้วก็ฟังรายละเอียดให้หมดครับบางทีเล่นลูกเร็วๆใช่ไหมครับที่จะชอบติดนะครับ บางทีเล่น อันนี้คือฟังไม่ค่อยชัดเราก็อาจจะเพิ่ม dynamic เข้าไป คือมันก็ช่วยได้ครับก็คือ พูดง่ายๆเลยก็คือเราต้องฟังในสิ่งที่ตัวเองเล่นครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คืออัดเสียงตัวเองเล่นไว้แล้วก็ลองฟังตัวเองเล่นอยู่แต่ว่าอย่าเข้าข้างตัวเองครับ คือต้องพยายามหาจุดบกพร่องของตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วมันจะค่อยๆแก้ไขไปโดยธรรมชาตินะครับใช้เวลาหน่อยครับ
อาจารย์มีวิธีในการที่ คิด lick อะครับผมคือเมื่อกี้เห็นแบบเล่นแบบกระจายเลยครับ
อ๋อกระจาย
<laughs> ครับคือ มีวิธีการคิดไหมครับผมช่วยแนะนำให้หน่อยนะครับ
คือ ถ้าอย่างช่วงท้ายๆเพลงเมื่อกี้ก็จะเป็นการ improvise ซะส่วนใหญ่ครับ มันก็จะเป็นลูก lick ที่ผมชอบเล่นบ่อยๆเวลาที่ improvise คือผมจะเป็นคน เล่น guitar ที่ชอบแบบ อัดคอร์ดไว้หรือไม่ก็เปิด backing track แล้วก็แจมด้วย คือพอแจมไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเกิดแบบไอเดียขึ้นมาแล้วก็เป็นเทคนิคที่เราใช้บ่อยๆบางทีก็พวกลูก sweep อะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆลูกอย่างเงี้ยคือแบบ เราจะเอามาใช้ในคีย์ไหนก็ได้คือมันเป็นคือไม่ใช่ว่าผมเพิ่งเล่นลูกนี้เป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่บ้านผมก็จะชอบเล่นอยู่แล้วลูกสไตล์ sweep แบบนี้ ครับก็คือ เราอาจจะคิด ลูกของเราขึ้นมาเองลูกหนึ่ง คือเป็นอะไรก็ได้แล้วเราฝึกมันซ้ำๆไป พอฝึกซ้ำๆมันเหมือนกับว่าเวลาใช้งานจริงมันก็คือมันจะออกมาโดยธรรมชาตินะครับครับ นี่เป็นไอเดียครับ ขอบคุณครับ
คือผมอยากจะถามว่า คือผมจะเริ่มแต่งเพลงบรรเลงยังไงครับ แบบโดยเป็นของเพลงของผมเองอะครับ มีวิธีเริ่มแต่งยังไงครับ
คืออย่างตัวผมจะเป็นคนแกะเพลงเยอะเล่นเยอะ แล้วก็พยายามแกะรายละเอียด ให้หมดแล้วมันเหมือนกับว่าพอถึงเวลาจริงมันก็คือ
อืม
ผสมผสมมาเป็นตัวเราครับ
อืม
ก็คืออยากให้น้องแกะเพลงเล่นเยอะๆก่อน ถ้าอยากแต่งเพลงบรรเลงผมว่ามัน มันต้องค่อยๆแต่งไปครับคือบางทีแบบ เอาง่ายๆเลยก็คือเราเล่น guitar ที่เป็น rhythm เข้ามาก่อน คือตอนนี้ก็ต้องหาพวกเครื่องบันทึกเสียงอะไรง่ายๆเครื่องอัดเสียงก็เล่น rhythm เข้าไปแล้วก็ ลอง เล่นเมโลดี้ออกมาคือถ้าสไตล์ของผมเวลาแต่งเพลงมันจะเป็นการ improvise มาก่อน ก็คือไม่ได้คิดถึงเรื่องทฤษฎีอะไรมากแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแบบ มาดูว่าเราเล่นอะไรลงไปบ้างมันจะได้แบบขยายจากตรงนั้นได้ คือลองแต่งง่ายๆครับบางทีเพลงแรกอาจจะฟังดูไม่เข้าท่าเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าสะสมไปเรื่อยๆอาจจะเป็นแบบ10เพลง20เพลง100เพลงแต่ถ้ามันมีเพลงที่ออกมาดีเพลงหนึ่งมันผมว่ามันก็คุ้มแล้วครับคือมันอยู่ที่การฝึกนะครับ หรือไม่น้องก็ลองแต่งแล้วก็ส่ง อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ผมดูก็ได้ เดี๋ยวจะช่วยคอมเมนต์ให้
อืม อ่า
เรามีเวลาแค่ไหนถ้าเราทำงานไปด้วยหรือเรียนไปด้วยเนี่ยผมว่าถ้าเรามีเวลาแค่ไหนเราก็พยายามอยู่กับมันให้มากที่สุดแล้วก็ คือผมจะเป็นคน ฝึกไปเรื่อยไม่มีตารางครับคือไม่ได้บอกว่าโหตื่นมาต้อง ฝึก basic ก่อน warm up ก่อน10นาทีอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ได้มีตารางแบบนั้นคือแต่จะพยายามอยู่กับมันให้นานที่สุดแล้วก็ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเล่นอะไรไปแล้วเนี่ย มันซ้ำมันเบื่อเนี่ยเราก็ควรจะเปลี่ยนเรื่องคือเวลาที่เราฝึกอะไรก็ตามบางทีเราไปฝึกสิ่งเดียวซ้ำๆ3ชั่วโมงผมว่ามันอาจจะไม่ได้อะไรขึ้นมาครับก็คือมันก็จะได้อยู่แค่ตรงนั้นแล้วก็บางทีทำให้เราเบื่อไปด้วยเราอาจจะแบบ
อืม
สมมติเราเล่นโซโล่อยู่ฝึก improvise อยู่เราอาจจะฝึกมาเปลี่ยนเป็นเล่นคอร์ด เล่นเป็น groove ฝึกตีคอร์ด funky อะไรบ้างหรือไม่ก็ แบบว่าบางทีไม่ต้องเล่น guitar ก็ได้ครับ
ครับ
แบบนั่งฟังเพลงแล้วก็ลองคิดตามเพลงดูอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแค่นั้นวันหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 8-9 ชั่วโมงครับถ้าเราทำได้อย่างนั้นครับ
อืม นี่คือเรื่องราวดนตรีของ PMG TV โทรทัศน์ดนตรีในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับใครมีเรื่องราวดนตรีอะไรที่อยากจะสื่อสารกับเรานะครับก็ตามที่อยู่นี้นะครับคงไม่ต้องพูดอะไรกันมากแล้วนะครับถึงวันนี้ ก่อนจบนะครับเป็นคำพูดของพี่โอโอฬารพรหมใจนะครับจาก The Oran Project นะครับพี่โอพูดไว้ว่า อย่าดูถูกตัวเอง จงเคารพจงศรัทธากับสิ่งที่เราทำนะครับและอย่าหลอกตัวเองด้วยนะครับก็ฝากไปคิดกันครับในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับ PMG TV โทรทัศน์ดนตรีทาง JSL Channel พบกับเราได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติและรีรันอีกทีตอน 7 โมงเช้าครับ สวัสดีครับ